สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาเปิดกล่อง สิ้นปีไม่มีใครแต่เรามีบวก8นะ กล่องราคา 2,999 เอ้ย 29,999 นะหรือราคา300 บาทนะ จำนวน3กล่องนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไร มา ใส่กันเลย3กล่อง 3กล่องก็ตีราคาแล้วคร่าวๆก็900 บาทนะ วันนี้เพื่อนผมให้ จัด เลยสิ้นปีพอดี ราคา900 บาท มาดูซิว่าเราจะคุ้มหรือเปล่า กับราคาเพียง900 บาท มาเปิดกันเลย ขอเปิดทีละกล่องแล้วกัน ว่าเราจะได้ลุ้นการ์ดปีอะไร มากล่องแรก MC Overall 88 บวก8นะ รูปไม่ขึ้นด้วย ต่อไปใบที่2 22 New Gen นะ Overall 95 บวก8ใบที่3 23 PL คัด200 บวก8ไอปีนี้ก็มีนักเตะ ที่พอใช้งานได้อยู่เหมือนกันนะ นักเตะมันราคามันบั๊กด้วยแหละบางตัว นี่แล้วก็ได้ใบ ที่4 23 PL โอ้ยใบที่5ทำไม23 PL ออกบ่อยยังอะ ขอปีท็อปแบบ BTB หน่อยได้ไหม Full EBS All บวก8โอเค ทั้งหมด6ใบ มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเปิดได้นักเตะ อะไรบ้าง เราเริ่มจากนี่ก่อนเลยดีกว่า MC ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าคุ้มนะ MC บวก8เพราะมันเป็น overall 88อะ ใบแรกไป โอ้โหไฟเล็ก อะไรเนี่ย104ว่ะ ได้แบ็คขวา เพคาลิกอะไรสักอย่าง 2,780M ต่อไปเอาเป็น New Gen ก่อนแล้วกัน New Gen Overall 95 ไป ขอดีๆหน่อย ขอไฟอ่ะ ขอไฟอ่ะ ขอแค่ไฟเลย โอเค ไฟมา บราซิล ST ว่ะ ใครวะ เอ้ย เจ้าเปโด โอเค นี่ตัว นี่ตอนนี้อยู่ไบรตันนี่ ยิงใส่ สเปอร์ป่ะ ที่ผ่าน เมื่อคืนที่ผ่านมานะ ยิงใส่สเปอร์ไปนะ 2 ลูกเกือบแฮตทริกนะ โดนเปลี่ยนตัวออกทีหลัง ตัวเก่งเลยตัวนี้ ต่อไปเอาเป็น EBS แล้วกัน EBS นี่ลุ้นยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นออะ stat มันมีขั้นต่ำ stat ประมาณ 90 อ่ะ บวก 8 96 97 อ่ะ ถ้าใครได้ไฟคือนั่นคือ น่าจะรอดอยู่นะ ขอกดเมาส์กดค้างเมาส์หายแล้วกัน ไปครับเมาส์หายไหม ไม่หายอีก เมาส์หายไปแล้ว ปล่อย โอ้โห ไฟเล็ก โอ้โห โกเมส 2,330M เนี่ย แม่งลุ้นยากเพราะอย่างเงี้ยแหละ การ์ดมันเป็นปีอไง มันเลยแบบมีตัว stat น้อยๆอ่ะ นี่ต่อไปไฮไลท์เลย 23 PL ราคามีฮอยลุน <laughs> แมนยูนี่ อันนี้ full team แมนยูต้องมีฮอยลุน อันนี้ควรคัดไปเนี่ย มีหลายตัวที่เป็นยูแมนยูเหมือนกันนะ บางตัวไม่รู้ขายได้เปล่า เอาจริงไม่ต้องคัดก็ได้นะ เพราะว่า มันอาจจะใส่มาหมดแล้วอะไรพวกเนี้ย ตัว stat เยอะๆ ไม่ต้องคัดแล้วกัน มาทีละใบนะ ใบแรกไปก่อน ใบแรก ไฟ เฮ้ย ใครอะ อาราโคเหรอ อาราโคบวก8 40,000 23 PL เอ้ยดีเต้าเลย เอาเรื่องตัว 40,000 ต่อไปใบที่2ขอตัวแมนยูหน่อยฮอยลุนนะขอฮอยลุนหน่อยมาเล่นอินดี้หน่อยดิแมนยู ไปตัวที่2มาแล้ว เฮ้ย GK เฮ้ยเมนดี้เหรอเฮ้ยตัวใช้งานน่ะ เมนดี้ 26,000 ตัวใช้งานน่ะรถได้พี่ <laughs> เมนดี้ ตอนนี้อยู่ลีกซาอุแล้ว ตัวใช้งานนะเนี่ยโกอ่ะโกตัวใช้งานเลยขายได้ด้วย ต่อไปตัวที่3ขอปังๆสักแสนล้านหน่อยดิ ขอปังๆหน่อย ไป สุดท้าย มาแล้วสเปน GK อีกแล้วเฮ้ยใครอะอเล็ก อะไรเนี่ยอเล็กเบลิโน่ที่ เลมิโล ตายแล้ว แต่มันก็เป็นตัวใช้งานนะเป็นโก2ตัว เอาไว้ลด FP ได้อยู่นะ เอาจริงมันได้อยู่นะ นี่ราคา900 บาทได้มาราวๆเท่าไหร่เนี่ย4 5 6 7 8 9เฮ้ยได้ราวๆเกือบแสน M เลยนะ ขายได้เปล่าเนี่ยเฮ้ยขายได้ เมนดี้อะ โอ้เมนดี้ขายเต็มตลาด <laughs> แปลว่าคนเปิดได้เยอะ โอ้โหเดี๋ยว ไอ้เหี้ยน่าจะขายไม่ได้ละ บัคขนาดนี้สงสัยคนแม่งเปิดเยอะ อันนี้ขายได้อยู่เจ้าเปโด โอ้อันนี้ก็เต็มตลาดว่ะ สงสัยต้องมาเป็นอะไร โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม